สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีเมษนะคะ อันนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวง ภาพรวมนะคะ งานเงินความรัก สุขภาพเลขโชคลาภนะคะ ซึ่งอาจารย์มาช้านิดนึงนะคะ แต่อาจารย์จะทายไพ่แบบ วางไพ่แบบทักษานะคะ ก็จะมีบริวารอายุเดชสีมูละอุสาหะมนตรีแล้วก็กาลีกาลีหมายถึงตำ ไพ่ที่เป็นอุปสรรคในการแก้ไขนะคะ เอ่อแล้วก็จะมีเปิดเลขโชคลาภให้ท่านผู้ชมนะคะโอเคเรามาดูดวงของชาวเมษเลยค่ะไพ่ตัวตนของคุณเนี่ย นะคะ อ่าเป็นไพ่เจ็ดเหรียญนะคะไพ่เจ็ดเหรียญเนี่ยสื่อถึงการเงินนะคะ การเงินที่มองว่า ก็มีความสำเร็จมีออกดอกออกผลคุณถือตะกร้า กำลังจะ ไปเก็บผลประโยชน์นั้นนะคะมองเลยว่าชาวเมษเนี่ย มีโอกาสมีเงินมีทรัพย์มีความสำเร็จในปักนี้เพราะเราจะคุม เนื้อหาตั้งแต่สิบหกนะคะมิถุนายนถึง สามสิบมิถุนายนค่ะเป็นดวงรายปักษ์นะคะในเมื่อตำแหน่งตัวตนดี ก็ถือว่า มีชัยไปกว่าครึ่งละนะคะโดยเฉพาะเด่นในเรื่องของการเงินขึ้นมาเลยนะคะ ในตำแหน่งอายุคือสิ่งที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องหรือสุขภาพก็ได้นะคะเป็นไพ่สีไม้เท้าแปลว่าความมั่นคงเพราะฉะนั้นสุขภาพก็ต้องถือว่าแข็งแรงแล้วก็เข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของความรักได้ด้วยนะแปลจากหน้าไพ่เป็นใครที่มี family ครอบครัวแล้วมีลูกเนี่ย ยิ่งอบอุ่นเป็นครอบครัวที่อบอุ่นได้เลยนะคะอายุคุณเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของ ความมั่นคงหรือเรื่องของความรักเรื่องของ ครอบครัวที่จะมีความสุขสุขภาพแข็งแรงและตำแหน่งหนึ่งนะคะอาจารย์โยงไปเลยนะคะตำแหน่งมนตรีคือผู้อุปถัมภ์คนดูแลเป็นเก้าเหรียญก็จริงแต่เก้าเหรียญไม่ได้เสียนะคะสำหรับชุดนี้อาจารย์มองว่ายังขนาบข้างด้วยไพ่ที่ดีอยู่ก็เลยมองว่ายังมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนอ่านะคะในชาวราศีเมษคนรักก็ยังมั่นคงต่อกันนั่นเองนะคะ ในตำแหน่งอำนาจชื่อเสียงบารมีหรือตำแหน่งการงาน ที่ตำแหน่งเดชค่ะคำว่าเดชคือชื่อเสียงอำนาจบารมีได้ไพ่ราชาไม้เท้าค่ะนะคะเพราะฉะนั้นปักนี้ งานผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์แน่นอนนะคะกิ่งไม้สนับสนุน มีโอกาสเลื่อนขั้นปรับตำแหน่ง มีโอกาสได้งานมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะโดยเฉพาะขยายด้วยไพ่หนึ่งดาบที่เป็นตำแหน่งคำว่าสี สีคือโชคลาภคือคือโชคลาภคือคนอุปถัมภ์ค้ำชู เห็นไหมคะว่าเดชกับสีเป็นไพ่ที่ดีราชาไม้เท้ากับหนึ่งดาบ หนึ่งดาบมีริบบิ้นสีฟ้านะคะ อ่าเหมือนพันอยู่นะคะคือเป็นของขวัญก็ได้เป็นสิ่งสำเร็จจากไพ่ดาบนี่จากความมุ่งมั่นความพยายามเนี่ย เจ็ดหมายเลขเจ็ดคือดาวเสาร์ด้วยถ้าเอาเลขเจ็ดเข้ามาทายในตำแหน่งของตัวตนชาวเมษที่จริงชาวเมษเป็นคนขยันอยู่แล้วนะเพราะดาวอังคารเป็นดาวประจำตัวตนขยัน บ้างาน อ่ากล้าสู้กล้าลุยชอบแสดงออกรักใครรักจริงอ่านั่นคือบุคลิกชาวเมษนะอ่าไม่ไม่หล่อแหละเออเนี่ยออกมาก็เด่นเลยนะคะชาวเมษเด่นมากอ่าเด่นทั้งเรื่องของงานเงิน นะความสำเร็จในเรื่องของผู้ใหญ่อุปถัมภ์ด้วยนะคะในตำแหน่งสีมูละก็เป็นหนึ่งไม้เท้า มูละคือเงินคือทรัพย์พลังงานธาตุไฟโดดเด่นชื่อเสียงความสำเร็จเห็นไหมคะไพ่แบบถึงกันมากเลยนะคะอุตสาหะเป็นไพ่จัสติกเนี่ยแปลว่า ความมุ่งมั่นความตั้งใจจริงนะคะไพ่ใบนี้ และทำอะไรแบบ ถูกต้องตามกฎเกณฑ์กติกาของสังคมตามทำนองคองธรรมด้วยนะ ชาวเมษถือความถูกต้องถือความชัดเจนไม่ทำอะไรที่มันเป็นผิดกฎระเบียบของสังคมผิดกฎหมายชาวเมษไม่เข้าไปเกี่ยวข้องนะคะแน่นอนชาวเมษเป็นคนที่ แบบว่ายึดถือ เอ่อความถูกต้องแล้วก็มีคุณธรรมนั่นเองนะคะมูละอุตสาหะนะไพ่อุตสาหะหรือชาวเมษใครที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับงานรัฐวิสาหกิจหรืองานราชการก็เด่นนะคะมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนาะในตำแหน่งมนตรีเก้าเหรียญมีคนอุปถัมภ์ในเรื่องเงินเรื่องทรัพย์มีความช่วยเหลือเข้ามาแน่นอนนะคะสำหรับชาวเมษหรือความรักอาจารย์โยงหน้าไพ่แล้วว่าถือว่าดีค่ะส่วนตำแหน่งปัญหาเขาเรียกว่าตำแหน่งกาลีเนี่ยขึ้นไพ่เจ็ดถ้วย ไพ่ถ้วยเนี่ยเป็นไพ่พลังงานธาตุน้ำและเป็นไพ่แห่งจินตนาการหรือและความเพ้อฝันเพราะฉะนั้นถ้าเรามองให้เป็นตำแหน่งปัญหาก็คือ ฝันได้จินตนาการได้แต่ต้องลงมือทำอ่านี่คือไพ่ของการแนะนำอยู่ที่ตำแหน่งกาลีนะคิดฝันอย่าแค่ฝันแต่ลงมือทำ แล้วจะประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะโอเคเรามาดูเลขโชคลาภนะคะ ช่วงต้นๆอาจารย์ก็มีวิเคราะห์เลขจากดวงดาวนะคะจาก ตำแหน่งดวงดาวของวันที่สิบหก วันอังคารที่สิบหก มิยอสองห้าหกสามว่าดวงดาวอะไรที่ได้ที่ให้คุณซึ่งเด่นเนาะดาวจันทร์ที่อาจารย์เขียนไปดาวจันทร์ได้มหาจักรตำแหน่งมหาจักรนะคะและอุจจวิราชนะคะแล้วก็ดาวเสาร์ได้เกษตรดาวพุธได้เกษตร นะคะที่ที่อาจารย์ลงไปต้นๆก็ดูกันนะคะแล้วก็มี เลขเด่นจากทักษะด้วยนะคะแล้วก็จะเป็นเลขเด่นจากการจับไพ่ ของ Oracle ด้วยนะคะ อาจารย์ขอไพ่เลขเด่นให้กับชาวเมษสองใบนะคะ ขอให้ชาวเมษปังๆกันนะคะ ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภละค่ะ ให้ร่ำรวยกันทุกคน ขอเลขโชคลาภให้กับชาวเมษนะคะ แต่ไพ่ขึ้นดีนะคะ เจ็ดเหรียญก็น่าจะมีโชคลาภก้อนใหญ่ได้นะ มีถือตะกร้าไปเก็บเงินเก็บผลประโยชน์แล้ว ขอเลขโชคลาภปังๆให้ชาวเมษสองใบค่ะ ได้เลขอะไร อู้ นางฟ้าขึ้นมาเลยค่ะ นางฟ้านำโชคมาให้ชาวเมษแล้วค่ะ เจ็ดห้านะคะ แล้วก็หกเก้าค่ะนะ เจ็ดห้ากับหกเก้าเป็นเลขโชคลาภสำหรับชาวเมษ ในปักนี้นะคะ โอเคค่ะ อาจารย์ขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมถ้ากดใจขอกำลังใจนะคะ ถ้าถูกใจโทษทีค่ะ แม่หมอขอกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ Subscribe ติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ